เม้นคุยกันได้นะ สวัสดีค่ะคุณสวย สวัสดีค่ะ ไฮ ต้องใส่แบบไม่ผูกใช่ครับ อุ๊ยขอบคุณนะคะใจส้ม ทำไมคนดูลดลงอ่ะ อย่าเพิ่งออกสิ สวยครับผม เพิ่งเทรนเหรอ ทุกคนอย่าเพิ่งออก กดแชร์ให้หน่อยนะ อาบน้ำยังอาบแล้วจ้า อาบตั้งแต่เย็น โคตรหนาวเลย โคตรหนาวเลยอ่ะ น่ารักขอบคุณครับ ทำไมคนดูน้อยจัง มาแล้ว มาแล้วจ้า ใส่กระโปรงขาวน้อยใช่ไหมคะไม่จ้า ไม่ได้ใส่นอน ขอใจให้หน่อยนะทุกคน ทำไมคนดูไม่มาเลย ไปไหนกันหมด ไปไหนกันหมดเนี่ย อุ๊ยขอบคุณนะคะพี่มาสดอกกุหลาบ คนดูไม่มาเลย ขอบคุณนะคะใจส้ม คนเบิ่งไปใส่มืดอ่ะ อุ๊ยขอบคุณนะคะพี่สร้อยคอพี่เอส คนเบิ่งไปใส่เมิด อุ๊ยขอบคุณค่ะ คนเบิ่งไปใส่ แซ่ให้หน่อยจ้า พี่ชาย ใส่อะไรให้หน่อย เหงามาก หมาเห่าอะไรวะ หมาเห่าอะไร ใครพี่ชาย พี่นั่นแหละ คนเบิ่งคือบ่มา <coughs> เสียงไหม งามแท้เนาะสวัสดีจ้า เหงากับหนาว หนาวจนเสียงแหบหมดแล้ว เสียงแหบหมดแล้ว สวยมากขอบคุณครับ